สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปุญจิรภาคำทำมูลนะคะ วันนี้นะคะ ดิฉันจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับ Special Sense Organ นะคะ หรือว่ากายวิภาคของอวัยวะรับสัมผัสพิเศษค่ะ จะมีอะไรก็ไปดูกันเลย
ค่ะ โดยวัตถุประสงค์ในการเรียนรู้นะคะ ก็คือ หนึ่ง บอกตำแหน่งและโครงสร้างของตาได้ค่ะ สอง นะคะ อธิบายโครงสร้างของลูกตา และความสัมพันธ์กับการมองเห็นได้ค่ะ สาม นะคะ อธิบายและบอกตำแหน่งลักษณะโครงสร้างของหูชั้นนอก ชั้นกลาง ชั้นในได้ สี่ นะคะ อธิบายโครงสร้างของหูเกี่ยวกับการทรงตัวและการได้ยิน ห้า อธิบายและบอกตำแหน่งของโครงสร้างที่เกี่ยวกับการรับรสของลิ้นได้ค่ะ หก นะคะ อธิบายและบอกตำแหน่งของโครงสร้างที่เกี่ยวกับการรับกลิ่นของจมูกค่ะ อวัยวะรับสัมผัสพิเศษนะคะ ก็จะมีตา หู จมูก ลิ้นนะคะ โดยระบบความรู้ ระบบรับความรู้สึกพิเศษนะคะ เป็นระบบที่ร่างกายสร้างขึ้นมาค่ะ เพื่อทำหน้าที่ในการตอบสนองต่อสิ่งเร้าที่มากระตุ้นในรูปแบบต่างๆนะคะ ได้แก่การกระตุ้นการสัมผัส การได้ยินเสียง การกระตุ้นทางเคมี เช่น การได้รับรสอาหาร และการได้กลิ่น รวมถึงการกระตุ้นด้วยการเปลี่ยนแปลงทางอุณหภูมินะคะ เช่น ความเย็นและความร้อน หรือกระตุ้นด้วยแม่เหล็กไฟฟ้าค่ะ
วัตถุประสงค์นะคะ หนึ่ง นะคะ ทดสอบสมรรถภาพการรับรู้ในด้านต่างๆ เกี่ยวกับระบบประสาทสัมผัสของมนุษย์ทั้ง ห้า ระบบค่ะ การมองเห็นนะคะ การวัดระดับสายตาสั้นยาว และการศึกษา Papillary Light Reflex นะคะ Reflex รูม่านตา สอง ค่ะ การได้ยินนะคะ ทดสอบการได้ยินในช่วงคลื่นความถี่ของมนุษย์ค่ะ สาม นะคะ การรับกลิ่นค่ะ ทดสอบระบบประสาทและประสิทธิภาพของการรับกลิ่นของแต่ละคนค่ะ สี่ ค่ะ การรับรสค่ะ ทดสอบตำแหน่งและรสชาติต่างๆของลิ้นค่ะ ห้า นะคะ กายสัมผัส ทดสอบการรับรู้ผ่านระบบสัมผัสทางผิวหนังและความรู้สึกค่ะ สอง นะคะ ศึกษากระบวนการรับรู้ค่ะ หนึ่ง สิ่งเร้านะคะ ที่จะทำให้เกิดการเรียนรู้การรับรู้นะคะ เช่น สถานการณ์ เหตุการณ์ สิ่งแวดล้อมรอบกายนะคะ ที่เป็นคน สัตว์ และสิ่งของค่ะ สอง ประสาทสัมผัสค่ะ ที่ทำให้เกิดความรู้สึกสัมผัส เช่น ตาดู หูฟัง จมูกได้กลิ่น ลิ้นรับรส และผิวหนังรู้ร้อนรู้หนาวค่ะ สาม ประสบการณ์หรือความรู้เดิมที่เกี่ยวข้องกับสิ่งเร้าที่เราสัมผัสค่ะ